อ่าวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะไปชม การติดตั้งกล่องของ Porsche นะฮะหรือ Porsche Carrera S นะครับ ก็มีกล่องทั้งหมด สอง ตัวครับ Boost Speed Next วี ทู และ Stabiracing อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันนะผม
รถยุโรปก็ใส่ได้ใช่ไหมพี่
ใส่ได้ดิ ใส่แล้วตืด
ติดตั้งไว้แล้วครับคันเร่งไฟฟ้านะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับแล้วก็ control ผ่านมือถือได้
ครับผม
คือมีอัตราการตอบสนองคันเร่งเนี่ยให้เลือก สิบสี่ ระดับเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ สั่งงานได้แล้ว อ่าเดี๋ยวเราลองปิดดูก่อน ลองเบิ้ลแบบ อ่า ยังไม่มีอะไรมาก ลองเร่ง เพิ่มอัตราการตอบสนองสักเบอร์เจ็ด อ๋อเสียงเปลี่ยน เหยียบคันเร่งเท่ากันนะ ไม่ได้เหยียบแบบว่าฟอร์มเหยียบเยอะนะเนี่ย เร่งบึ้มเลยเร่งบึ้มเลยสำหรับยูโรสายเฮา
อ่า
ลองลองกันขโมยดูไหมพี่ลองกดกันขโมยดู
ฮะ อ่าเดี๋ยวลองกดกันขโมยดู
กดกันขโมยให้เพื่อนๆดูครับ
อ่ะเนียวตั้งล็อกกันขโมยแล้วนะครับ
อ่าเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งไม่ทำงาน
ล็อกเรียบร้อยแล้ว
ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเหมือนรถญี่ปุ่นเลย
คุ้มนะ ราคาเท่าไหร่เบสราคา
สี่พันเก้า รุ่นไหนก็สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อยบาท ถือว่าคุ้มค่ามากกับสไตล์รถของยุโรปนะฮะ
แลมโบก็สี่พันเก้า
เออ เรากลับมาสตาร์ทรถแล้ว ตั้งล็อกกันขโมยไปแล้วนะครับ เราต้องกดล็อกนะครับ ก็ใส่รหัสเดิมที่เราล็อกไว้นะครับ สี่ตัว นะกดล็อกให้เรียบร้อย เข้ามาสู่เมนู เอาเร่งเร่งเร่งเครื่อง
กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว
นี่แค่กันขโมยก็สุดยอดแห่งความคุ้มแล้วอ่ะ ก็คือแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทอะได้ขนาดนี้แล้วก็ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟ
จ้า อ่าเปิดแล้วนะครับ เริ่มหอบแล้วจ้า แต่เราต้องเซตก่อนเนาะ
อ่าฟังเสียงครับ ไม่ต้องไม่ต้องโมอะไรให้มากมายนะครับ อยากจะเท่ก็มีสไตล์ของ Boost Speed Next
ทีนี้สมมติเราอยากให้มันหอบช้าๆเราอยากให้มันหอบช้าๆเราก็ปรับเลยครับให้ช้าลง
อ่า
อ๋อ
อ่านอกจากเดินหอบแล้วเรายังมีคือเรียกไง service หลังการขายลูกค้าสามารถติดต่อเราได้ง่ายๆเลย
นี่คืออันนี้เนี่ยมันใช้ type เดียวกับอ่า Lamborghini นะครับ
อ่า
อ่ามันใช้อันเดียวกันอะว่าง่ายๆเนาะปลั๊กคันเร่งมันเหมือนกันแล้วก็
อ่าฮะ
setting เรามาปรับใหม่นิดเดียวให้ตรงกับพอร์ตนะครับใช้งานได้เลยอันนี้เนี่ยอันนี้คือช่องทางการติดต่อเวลามีปัญหา
กดโทรเข้า call center นะครับเป็นรูปโทรศัพท์หรือจะกดเข้าช่องทาง
อ่า
Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ อันนี้จะติดต่อเข้ากับทางสำนักงานใหญ่ ECU Shop หนึ่ง สุวรรณภูมินะครับ สามารถติดต่อได้แล้วก็มีแอดมินรอคอยตอบคำถามตอบปัญหาช่วยเหลือลูกค้านะครับ หลังการขาย ก็อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเพิ่งเพิ่งจำหน่ายเพิ่งวางจำหน่ายของที่ ECU Shop มึงอย่าทำหน้าตาอย่างนี้ดิ
โอเคโอเคโอเค
เอา Stabiracing นะครับ
มันก็คือกล่อง
ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่
ใช่แล้วก็
อ่า
สามารถเช็คกระแสไฟตอนสตาร์ทว่าเพียงพอไหมแบตคุณภาพยังดีอยู่ไหม
เออ แล้วที่สำคัญมันอาจจะมองว่าโอ้โหดูปาดหน้ากันอย่างนี้เลยที่สำคัญอาจจะมองว่าเป็นกล่อง balance ไฟแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันทำได้มากกว่ากล่อง balance ไฟคือมันสามารถใช้งานผ่านมือถือได้สามารถตรวจเช็คได้ในในแอปมือถือของคุณ
ใช่ มีแจ้งเตือนด้วย
อ่าแจ้งเตือน
บอกถึงว่าแบตเตอรี่ดีอยู่หรือเปล่า
มีคำถามถ้าลูกค้าถามมาบอกว่าเวลาติดตั้งเนี่ยจำเป็นต้องยกขั้วแบตเลยไหม
ไม่จำเป็นแค่ปลดน็อตก็พอใช่ครับ
ไม่จำเป็นนะ แล้วเวลาใส่เวลาจังหวะวางที่แบตเตอรี่มันจะมีป้อแปะป้อแปะ
อืม
บางครั้งเนี่ยผมบอกให้
ขาดแล้วไม่รู้
ขาดแล้วไม่รู้นะครับแต่อันนี้มีฟิวส์ป้องกันกระแสไฟลัด
มีแอปเช็คด้วยว่า
มี
ต้องแกะ
ก็คือ
แอปเช็คด้วยใช่ใช่
ต้องแกะแล้วล่ะต้องแกะละ
อ่ะแกะนะโอเคโอเคพูดเยอะแล้ว
ต้องแกะละใช่
นะ
แปดร้อยสิบ ซี ซี เอ นะครับผม
เนี่ย สามร้อยแปดสิบ
อันนี้ขั้วบวกนะครับขั้วบวกดูที่แบตเตอรี่นะครับ ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว
ครับ
เงยขึ้นหน่อยไม่ได้อ่าโอเค
มือแล้วพี่
อ่ะพี่วินัยเงยแล้ว
มือสั่นเลยพี่
ตะกี้เท่าไหร่พี่ผมไม่ได้จำแล้ว โอเคครับทีนี้เรามาดูในแอปพลิเคชันกันครับว่ามันบอกอะไรบ้างมันแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับผม สำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปมานะครับก็พิมพ์ว่า stabiracing ใน App Store นะครับแล้วก็กด Add Device แล้วก็ Connect ได้เลยมันเชื่อมต่อง่ายครับตัวนี้ไม่ต้องมีการยืนยัน
ไม่ใช่แค่โหลดแอปแล้วใช้ได้นะครับ อันนี้ต้องมาซื้อของซื้อของติดกับที่
ต้องเชื่อม
อ่าใช่ใช่ครับ
รถด้วย
อ๋อโอเค
<laughs> เหมือนวันนั้น
แบบ เออมีลูกค้าที่ลูกค้าโทรมา
ลูกค้าบอกว่าโหลดแอปมาแล้วใช้ไม่ได้
โหลดแอปมาแล้ว
ผมก็ถามว่าลูกค้าใช้กล่องอะไรพี่ไม่ได้ถามใช้กล่องอะไรอ๋อไม่มีกล่องครับ
กล่องกล่องเดิม
แต่อยากใช้แอป
แต่อยากใช้แอป ขอบคุณขอบคุณมากครับที่
ต้องต้อง ต้องต้องมีผลิตภัณฑ์ด้วยครับ
อันนี้คือแบตเตอรี่แบบ real time คือตอนนี้รถมันไม่ได้สตาร์ทอยู่ครับเราก็รู้เลยแบบ real time ว่าแบตเรามันต่ำหรือเปล่า สิบสองจุดสาม ยังพอรับได้นะครับยังพอรับได้ทีนี้ Engine Start โอเคไหมโอเคขึ้นเป็นสีเขียวถ้าเกิดว่าไม่โอเคเนี่ยมันขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ charging
เนี่ยตรง อ่า แล้วถ้าเกิดพีคสุดมันขึ้นแดงเลยปะ
อืมใช่
ใช่ ถ้าแดงนี่คือต้องเปลี่ยนเลย
ใช่ หลายคนสงสัยว่าจะต้องดูตลอดเลยไหม ตัวแอปมันมีแจ้งเตือน อาจจะอ่าสักสัปดาห์หนึ่งหรือว่าสองสัปดาห์เงี้ยหรือว่าเดือนหนึ่งไม่มีการตรวจเช็คเดี๋ยวแอปมันแจ้งเตือนให้เลย
รอบรอบหน้ารอบหน้าก็เดี๋ยวไปชมคลิปก็คือ stabiracing กับ
บิมเมอร์บิมเมอร์
สาย Bimmer บี เอ็มนะครับเอ็ม
บิมเมอร์บิมเมอร์
สี่
ใส่ได้เหมือนกันนะพี่เนาะ
ใส่ได้ ก็มีอะไรมั่งคันเร่งไฟฟ้า
แต่คือ คันนั้นน่ะมัน คันเร่งไฟฟ้าลองแล้วใส่ใส่แล้วติดตั้งแล้ว
อ่า ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วย
ฝากกด ไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะหาอะไรแปลกๆมาให้ทุกคนดูอย่างเงี้ยแหละ
กดแชร์ อัน ได้
ต่อไปเรื่อยๆ
แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับตัวสินค้านะครับของ ecushop นะครับไม่ว่าจะเป็น stabiracing หรือ boostspeednext นะครับแล้วก็รวมถึงสินค้าอื่นของ ecushop ก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม แปด แปด หนึ่ง นะครับ ecushop หนึ่งสุวรรณภูมิ
โอเคครับ
วันนี้ไปก่อนครับเราสามคนไปก่อนนะฮะพูดเหมือนรายการทีวีเลยอ่ะ ฮะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ